สวัสดีครับทุกคน มาครับ กินข้าวกัน นี่ หมดมาก น้ำจุบ ตรงอย่างมาก
กินอะไรอยู่
ผม ปลาเค็มขี้เกียจ ทอดกรอบๆ หอมๆ ผู้ช่วยเอามา ผมบอก แบบใกล้กล้อง นี่ เอามาตรงตุ้งเลย นี่ครับ ตรงนี้สองตัวครึ่งโล ตรงนี้ห้าตัวครึ่งโล แต่ละรอบไม่เท่ากันนะ บางทีครับ ตัวเล็ก ตัวกลาง ตัวใหญ่ นี่รอบนี้ถ้วยๆ เลย ก็ไปเลยได้ที่เพจ ปั๊บกินเพลินเลยครับ ไปกดหน้าลิงก์ของโปรไฟล์ติ๊กต็อก ถ้วยๆ นี่ พร้อมส่งวันนี้ อันนี้ 1 โล 270 อันนี้สองตัวครึ่งโล 130 บาท เอาผู้ช่วย เอาไป
จะตายอยู่แล้ว
ไปไหว้พระแล้วไปกันนั่น โอ้ น่าไปเมี่ยงก่อน
โยนเลย
ไม่ได้ ก็พวง เก่งเลี้ยงเลยเร่ง
หมด
หมด เบาๆ ครับ เอาคลิปดู เดี๋ยวพี่ไปกินข้าวในบ้านแป๊บนะ
มัน
เอาไปครับไปนั่น ร้อนเดี๋ยว
ร่อยไหม
ยกกัน ร่อยเนี่ย เหนื่อยละไหมจู
ไม่
นี่ ปลาขี้เกียจผีเลย เนื้อหอมๆ ทอดร้อนๆ เลย
ทอดร้อนๆ
ใส่เข้าไปในข้าว
จูเห็นหน้าเราไหม เห็นไหม
เห็นเลย ตรงอย่างมาก เนี่ยไป หน้าเมื่อนั่ง เออ เดี๋ยวเรา เออ เดี๋ยวเรานะ รับทำงาน รับทำงาน คลิปอีกแป๊บกึ่งงาน
ไม่ใช่กึ่งงาน
มาแล้ว
มดขึ้นมาแล้วนี่ มด มดขึ้นเก้าอี้แล้วพี่ปั๊บ
ขึ้นแล้วเหรอ
มันมดขึ้นเก้าอี้แล้ว
นี่บ่อบกแบบบานๆ ด้วย
ฮะ
บ่อบกแบบบานๆ มันไม่ใหญ่มาก เด็ดวินออกจากกิน
เราเอาของเราไป
เราไปเก็บมาเอง
ไปเก็บมาที่บ้านเราอะ
ยังบ้านเรายัง
ไม่ใช่ แต่มันไม่ใช่ เรามาปลูกเอง ตรงนั้นนะ กินไปตา
จุบจิ้มเป็ดได้ยัง
กินไปตากันคอตายเลย
กันดู
มัน
ลูกต่อ
เฮ้ย ปั๊บ ปั๊บ
ใส่ยัง
ว่างเลยอ่ะ
อะไรอยู่วะ
ปลาอยู่ ทักคิดเรานี่
ไหนอ่ะ
ไอ้นั่นในต้นไม้อันทักคิดเรานี่
ทักคิดเออ
บาป มันก็เลยบาปนี่
ตำบัวแค่บัว เราทุกรวบก็ทำทักคิด
ไม่ได้ไหว้พระที่ น้องก็จุ่มดู
เกลือแรง
ด้วยไหม
น้อยอย่าเจ้งเป็ดเนาะ
ไปอ่ะเป็ดดีวะ
ทุกเคยไปแก็บเป็ดแล้วไหม ไปยังเคยมาปะ ไปถึงก้าวก่อน